สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ทำกับข้าวเช้ากันนะคะ FC วันนี้จะทอดหมูนะคะ เมื่อคืนป้าสาซื้อหมูสามชั้นนะคะ ให้ลุงเสือพาไปตลาดบ้านแวงนะคะ ไปกับลุงเสือนะคะ เมื่อคืน ลุงเสือขับรถพาไปนะคะ เป็นหมูสามชั้นนะคะ เราก็จะเจียวเอาน้ำมันออกก่อน หมูสามชั้นมันจะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันล่อนิดนึงนะคะ แต่จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะมันถูกความร้อนน้ำมันมันก็จะละลายออกนะคะ น้ำมันเริ่มออกแล้ว ลุงเสือก็เตรียมนะคะ ไปบ้านงานนะ FC ไปช่วยงานเพื่อนเนาะ งานขาวดำนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ <laughs> เนาะ คนหนึ่งไปป่า อีกคนหนึ่งก็เสียอีกนะคะ สองศพรวดนะคะ ก็จะหุงข้าวนะคะ ข้าวเจ้าเนาะเราต้องมาเก็บ หินเก็บอะไรออกก่อนนะคะ ภาษาก็จะตำกระเทียมไว้ เริ่มเหลืองนะคะคุณลุงเสือก็ไปบ้านงานแล้วนะคะ ไปช่วยงานนะคะภาษาก็จะได้ไปที่หลังเนาะเพราะว่าจะต้องได้ไปเสียชาพนกิจนะคะ เสีย ชาพนกิจหมู่บ้านนะคะ แล้วก็กินทานนะคะ ประเพณีของคนอีสานนะคะ ถ้ามีคนเสียชีวิตคือไม่ต้องได้มาบอกมาหากันนะคะ ถ้ารู้ว่ามีคนตายอย่างนี้เราก็จะ ประเพณีคนอีสานก็จะไปกันแบบนี้เนาะ มีไปกินทานนะคะ มีข้าวสารแล้วก็มีเงินนะคะเนาะเขาเรียกว่าไปกินทานนะคะ นะส่วนชาพนกิจศพก็ศพละ100นะคะ นะใครที่เข้า ก็ต้องได้ไปเสียนะคะ นะก็แล้วแต่ใครจะเข้า อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นชาปนกิจหมู่บ้านนะคะศพละ100นะคะ ก็จะไปเสียพร้อมกันนะคะ ช่วงไปกินทานนะคะ ก็สายๆอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะคะภาษาก็ต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อนนะคะทำกับข้าวเสร็จก็รดน้ำต้นไม้ต่อนะคะเพิ่งจะรดไปเฉพาะข้างหน้าเนาะยังเหลือด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้านนะที่ยังไม่ได้รดนะคะ หมูสามชั้นนะคะ FC ทอดหมูสามชั้นนะคะ ก็เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ น้ำมันมันจะได้ออกหมดนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้เนาะมันจะไหม้ก่อนนะคะ น้ำมันมันจะออกไม่หมดนะคะ ก็เจียวไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ จนกว่านะน้ำมันจะแห้งออกนะคะ แดดก็เริ่มที่จะออกแล้วนะคะนะ อากาศเช้าวันนี้นะคะ วันนี้ป้าสาว่าไม่หนาวเท่าเมื่อวานนะคะ FC นะคะ เมื่อวานจะหนาวมากๆ เลยนะ หนาวทั้งวันจนค่ำเลยนะคะนะ เพราะว่าเมื่อวานมีลมด้วยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวยังไงก็ไม่รู้เนาะ ช่วงสายๆ อาจจะมีลมนะคะ เหมือนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานหนาวนะ ใส่เสื้อแขนยาวทั้งวันไม่ได้ถอดเลยนะคะ ป๊าด หมากเงาะป้าสาสิออกดอกบ่ มันจะเป็นดอกหรือมันจะเป็นยอดเนาะ นี่นะคะ มันซ้อมสิออกดอกบ่ <laughs> นะ ก็ใส่น้ำรดปุ๋ยนะคะ FC นะคะ นะ ก็เหลือหลังบ้านที่ยังไม่ได้รดนะคะ รอทำกับข้าวเสร็จนะคะ ทอดหมูเสร็จก็ต้องไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ลุงเสือก็ไปบ้านงานแล้วนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ไปจำปาดงนะคะ FC นะ หนาวนะคะ FC เมื่อวานหนาวมากนะ ขี่รถไม่ได้เลยนะคะ ป๊าด คือควันแถบาดเทนี้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่ไหวนะพี่น้อง ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ พอดีช่วงสายๆ มาก็ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะคะ มีคนเสียชีวิตนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเลยนะคะ พอแล้ว พอแล้ว สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะได้หุงข้าวก่อนนะคะ ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ ก็ยังข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้าก็ต้องหุงนะคะ นะ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าละพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ